ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะครับวันนี้ผมอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยนะครับจะมาวิเคราะห์เจาะลึกในส่วนของสูตรรูด2ตัวบนล่างนะครับสูตรรูด2ตัวบนล่างนะครับเป็นสูตรที่แม่นยำอย่างมากนะครับแล้วก็หวังผลได้ 1,000,000%นะครับสูตรนี้นะครับผมดึงสูตรที่ดีที่สุดที่เข้าติดต่อกันต่อเนื่องนะครับเริ่มตั้งแต่งวดประจำวันที่2พฤษภาคม 2564นะครับขออนุญาตย้อนหลังกลับไปนะครับเพราะอยากให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้ชมการวิเคราะห์นี้เข้าใจไปพร้อมเพียงกันว่ามันเป็นสูตรที่แม่นยำแล้วก็เข้าติดต่อกันต่อเนื่องนะครับยาวนานแค่ไหนนะครับเป็นสูตรที่ดีที่สุดที่ผมดึงออกมา ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนี่เป็นเพียงแค่แนวทางการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เรามาชมกัน วันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะครับสูตรรูด2ตัวบนล่างคำนวณได้ 3 4 นะครับนี่เป็นการวิเคราะห์ออกมาตามสูตรนะครับซึ่งผลรางวัลนะครับงวดวันที่2พฤษภาคม 2564 บวกกันตามสูตร นะครับซึ่งสูตรผมไม่ขอเปิดเผยสูตรนะครับเนื่องจากมีผู้ที่ไม่หวังดีนำสูตรผมไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับ ผลรางวัลวันที่2บวกกันตามสูตรคำนวณได้นะครับ3 4ในงวดถัดไปนะครับผลรางวัลออกมาเรียบร้อยคือ5 7 9 1 4นะครับมี4ล่าง นะครับสูตรรูด2ตัวบนล่างนะครับต่อไปวันที่1มิถุนายน 2564 ครับ สูตรคำนวณได้67ผลรางวัลคือ97245มี7บนครับหลัก10บน นะครับวันที่16มิถุนายน 2564 ครับสูตรรูด2ตัวบนล่างคำนวณได้01ผลรางวัลคือ86117มี1นะครับหลัก หน่วยบนและหลัก10ล่างครับ มา บนล่าง2เด้งครับ วันที่1กรกฎาคม 2564 ครับ สูตรตัวเลขรูด2ตัวบนล่างคำนวณได้90ผลรางวัลคือ51729มี9หน่วยล่างครับ วันที่16กรกฎาคม 2564 สูตรรูด2ตัวบนล่างคำนวณได้67ผลรางวัลคือ72570มี7หลักร้อยและมี7หลัก10ล่างครับ วันที่1สิงหาคม 2564 สูตรรูด2ตัวบนล่างคำนวณได้89ผลรางวัลคือ 6169 มี 9 หลักหน่วยล่างครับ วันที่ 16 สิงหาคม 2564 ครับ สูตรรูด 2 ตัวบนล่างคำนวณได้ 34 ผลรางวัลคือ 75023 มี 3 หลักหน่วยล่างครับ วันที่ 1 กันยายน 2564 ครับ สูตรรูด 2 ตัวบนล่างคำนวณได้ 89 ผลรางวัลคือ 47579 มี 9 หลักหน่วยล่างครับ นะครับสำหรับสูตรรูด 2 ตัวบนล่างนี้นะครับอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆ และชัดเจนนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจในสูตรนะครับสูตรรูด 2 ตัวบนล่างนะครับจะมีสูตรคำนวณชัดเจนนะครับผลรางวัลมันก็จะบวกกันนี่แหละตามสูตรที่มีแต่ผมไม่เปิดเผยสูตร ก็จะได้ตัวเลข 2 ตัวออกมาในงวดถัดไปนะครับผลรางวัลบวกกันตามสูตรนะครับก็จะได้ตัวเลข 2 ตัวในงวดถัดไปบวกกันตามสูตรไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ 2 ตัวที่ผมลงให้นะครับที่คำนวณได้ในแต่ละงวดนะครับมันก็จะพัวพันอยู่ในนะครับหลักล่างและหลักบนเห็นไหมครับ เนี่ยมันพัวพันนะครับมันพัวพันอยู่ไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งนะครับพัวพันอยู่ในส่วนของหลัก10และหลักหน่วยและหลักร้อยนะครับบนล่างนั่นแหละนะครับนี่นะครับคือทุกท่านเห็นอยู่นี้มันเป็นสูตรที่แม่นยำอย่างมากนะครับใครที่จะซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็สามารถนำสูตรรูด2ตัวบนล่างไปคำนวณได้ไปวิเคราะห์เจาะลึกในการหาซื้อได้นะครับท่านจะซื้อ2ตัวบนล่าง นะครับถ้าไม่มีตัวเลข2ตัวนี้ นะครับไปพัวพันนะครับท่านก็ ไม่ต้องซื้อก็ได้ นะครับมันเป็นสูตรที่ดีที่เข้าติดต่อกันต่อเนื่องและแม่นยำนะครับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาที่ผมโพสต์คลิปใดๆโพสต์คลิปการวิเคราะห์เจาะลึกหลักใดๆจะได้รับรู้ก่อนใครนะครับไปชมต่อ หน้าที่2นะครับสำหรับสูตร รูด2ตัวบนล่างวันที่16กันยายน2564นะครับคำนวณได้56ผลรางวัล93590นะครับ5หน่วยบนครับวันที่1ตุลาคม2564สูตรรูด2ตัวบนล่างคำนวณได้01ผลรางวัลคือ17183เห็นไหมครับมี1ทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับ วันที่16ตุลาคม2564ครับ ตัวเลข2ตัวที่คำนวณได้คือ23ผลรางวัลคือ37238มาครบชุดครับ3หลักร้อย2หลักหน่วยบนและ3หลัก10ล่าง มาครบชุดครับเห็นไหมครับแม่นยำอย่างมากเป็นสูตรที่แม่นมาก วันที่1พฤศจิกายน2564สูตรรูด2ตัวบนล่างนะครับคำนวณได้45ผลรางวัลคือ03795เห็นไหมครับมี5นะครับต่อไปวันที่16พฤศจิกายน2564ครับสูตรรูด2ตัวบนล่างคำนวณได้12ผลรางวัลคือ76157มี1ครับหลักหน่วยบน วันที่1ธันวาคม2564นะครับคำนวณได้89ผลรางวัลคือ25882โอ้โหมี8อีกแล้วครับเบิ้ลทั้งบนทั้งล่าง2เด้งครับ นะครับวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับคำนวณได้ 3 4 ผลรางวัลคือ 2 3 5 8 3 มี 3 ทั้งบนและล่างอีกแล้วครับนะครับสุดยอดมาก นะครับเป็นสูตรที่เข้าติดต่อกันต่อเนื่องนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนสูตรนะครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้การวิเคราะห์เจาะลึกนี้สูตรนี้มันมีประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับให้ชมการวิเคราะห์อย่างละเอียดนะครับ สูตรรูด2ตัวบนล่างนี้มันแม่นนะ มันเข้าติดต่อกันต่อเนื่องนะครับอยากให้ทุกคนที่ชมการวิเคราะห์นี้เข้าใจ นะครับนี่แหละครับคือการวิเคราะห์แบบนี้มันเป็นสูตรที่ง่ายนะครับไม่สลับซับซ้อนเพียงแค่ท่านไม่รู้จักสูตรแค่นั้นเองนะครับท่านไม่รู้จากสูตรว่าผลรางวัลตัวไหนบวกตัวไหนตัวไหนบวกตัวไหนแล้วได้ตัวเลข2ตัวนะครับเป็นสูตรการคำนวณออกมาในแต่ละงวดนะครับเพราะว่าผมปิดบังสูตรไว้นะครับ30 ธันวาคม 2564 นี้ สูตรรูด2ตัวบนล่าง นะครับคือ 34 นะครับฝากไว้พิจารณานะครับสำหรับใครที่จะหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้ ถ้า2ตัวบนหรือ2ตัวล่างนะครับท่านจะซื้อไม่มี 34 เข้าไปพัวพันนะครับก็ฝากไว้พิจารณา นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมการวิเคราะห์เจาะลึก นะครับที่ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาที่ผมโพสต์คลิปใดๆ นะครับจะได้เห็นการวิเคราะห์ก่อนใครครับแสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยและช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมด้วยครับวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้ขอให้ FC ของกับผมทุกท่านโชคดีครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ